สวัสดีครับผมจิ้นนะครับผมจาก Eff2hand นะครับผมครับวันนี้มาทำ รีวิวเสียงนะครับผม Friedman ตอนนี้ Friedman 2ก้อนติดเลยนะครับผมก้อนนี้จะเป็นรุ่นใหญ่นะครับก็คือรุ่นยอดนิยมของ Friedman เลยก็คือรุ่น BEOD นะครับผมก้อนนี้เป็นรุ่น Deluxe ด้วยก็คือจะมี2 Channel นะครับผมงานกล่องก็ประมาณนี้นะครับผม ครับด้านข้างก็จะ มีบอกรายละเอียดพวกสเปคต่างๆนะครับผมครับก็เดี๋ยวเราจะมาเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังนะครับว่าสเปคอะไรต่างๆที่เขาให้มาเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับผมโอเคครับเราดูที่ตัวเอฟเฟกกันเลยครับ ตัวเอฟเฟคค่อนข้างสวยนะครับผม เป็นงานกล่องอลูมิเนียมนะครับผมแล้วก็มี2 Channel นะครับผม ครับตรง Channel เนี่ยมันจะเหยียบสวิตช์ระหว่าง Channel ผมจะเรียกเป็น Channel A กับ B เลยแล้วกันนะครับผมครับอันนี้เป็น bypass ปุ่มเปิดปิดนะครับผมแล้วก็ใช้ตัวนี้เป็นสวิตช์เอานะครับว่า เราจะใช้ Channel ไหนนะครับผมโดยที่ค่า control ต่างๆเนี่ยเหมือนกันแต่แยกอิสระนะครับผมครับเหมือนกันหมดเลยก็คือเป็นไต EQ นะครับผมมีทุ้มกลางแหลมให้ปรับครับมี volume มี gain มีค่า presence นะครับซึ่งเป็นปุ่ม control เล็กๆนะครับผมแล้วก็มีไทให้ปรับนะครับตรงไทเนี่ยมันจะเป็นสวิตช์3ทางนะครับผม ครับจะมี3แก๊กนะครับผมมันจำลองตู้ แอมในตำนานตู้ขึ้นหิ้งตู้หนึ่งนะครับผมก็คือตู้ Friedman BE 100นะครับก็เพื่อนๆที่ชอบเสียงของเสียงแตกของแอม Friedman เนี่ยผมว่าก้อนนี้ก็ไม่น่าพลาดนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูราคามือหนึ่งที่บ้านเรานะครับผมราคามือหนึ่งที่บ้านเรานะครับผมที่ CT Music Shop นะครับผมก็ รุ่น BEOD เนี่ยจะขายอยู่ 11,000 จะสังเกตว่ามันจะมี2ตรงนี้เหมือนกันนะครับผมเสียงอะไรต่างๆนี่ก็จะเหมือนกันแต่ว่าตัวนี้เป็นรุ่นธรรมดานะครับก็คือเป็น BEOD รุ่นปกตินะครับผมราคาก็จะอยู่ 7,900 ครับผมถ้าจ่ายเพิ่มอีกประมาณ 4,000 ก็จะได้เป็นรุ่น Deluxe แล้วครับผมก็จะมีแบ่งแยกเป็น2 Channel ให้นะครับผมก็ค่อนข้างอิสระนะครับผมหมายความว่าเวลาค่อนข้างจะสะดวกนะครับเวลาเราเลือกเนี่ยเราปรับไปเลยข้างบนเป็น overdrive ก็ได้ข้างล่างก็อัด gain หน่อยให้มัน เล่นเป็น dist ก็ได้ก็ถือว่าสะดวกดีครับผม feature นะครับที่เขา ให้มานะครับผมก็บอกเลยว่ามันเป็น British Overdrive นะครับผมโดยมี based on จาก Generally Amp นะครับผม BE 100นะครับเป็น tube เป็นแอมชนิดหลอดนะครับผม tube head ครับผมแล้วก็มี2 Channel นะครับแยกอิสระนะครับผมครับแล้วก็มีถ่าย3สวิตช์3ทางที่ผมบอกนะครับใช้ไฟได้ถึง18โวลต์นะครับผมตัวนี้9ถึง18โวลต์เลยนะครับผมข้างในก็สามารถใส่ถ่านได้นะครับผมแล้วก็เป็น two bypass ด้วยนะครับก้อนนี้สามารถใส่ถ่านนะครับผม9โวลต์2ก้อนนะครับตรงนี้ครับแล้วก็ก้อนนี้ใช้ไฟ แบตใช้ไฟ 18 โวลต์นะครับผมแต่ผมทดลองใช้เนี่ย 9 โวลต์ก็ใช้ได้นะครับผมแต่ว่าพวก headroom อาจจะออกไม่เต็มนะครับผมแล้วก็ก้อนนี้บรรจุ ตัวมันนี้ ครับก้อนนี้ก็ประกอบที่อเมริกานะครับผม USA นะครับผมโอเคครับเรากลับมาดูที่ ตัวเอฟเฟกต์นะครับผมครับผมก็เป็นงานกล่องอลูมิเนียมแล้วก็มีเพจอลูมิเนียมนะครับผมสกรีน ลายนะครับแล้วก็รุ่นนะครับผมครับงานสีงานสกรีนของ Friedman เนี่ยค่อนข้างจะทำไปในทางเรียบหรูนะครับผมไม่ได้สกรีนอะไรฉูดฉาดเยอะนะครับผม งานสีอยู่ในเกณฑ์ที่ดีครับผม ก็สี ก็จะเห็นว่าไม่ได้เรียบนะครับผมสีมี texture นะครับเป็นสีดำด้านครับผม โอเคครับเดี๋ยวลองต่อการใช้งานกันเลยครับผม เสียงน่าฟังมากนะครับผมเสียงดีเลยครับผม ครับผมอ่ะเราจะมาดูที่ channel บนก่อนนะครับผมว่าเราจะดูว่าเสียงมันแตกต่างกันไหมครับผมโอเคครับเราปุ่มนี้นะครับเป็นปุ่มเปิดปิดครับผมแล้วก็อย่างที่บอกนะครับอันนี้เป็นเลือก channel ครับผมตัวที่ผมจะเปิด ค่า control ต่างๆเนี่ยให้มัน เท่ากันก่อนนะครับผมเราจะลองดูเสียงก่อนว่า channel บนกับ channel ล่างเนี่ยเสียงแตกต่างกันไหม ครับเหมือน channel บนจะ gain เยอะกว่านะครับผม channel ล่างจะ gain น้อยกว่านะครับผม แล้วก็ให้อารมณ์เป็นดิสมากกว่านะครับ กับข้างล่างกับ กลางจะเยอะกว่านะครับผมก็เหมาะกับเซตเป็น overdrive มากกว่า ผมอย่างนั้นผมจะเริ่มที่ Channel ที่เป็น Overdrive ก่อนนะครับ Channel Blue นะครับผม โอเคครับเราจะเริ่มปรับที่เบสก่อนนะครับผม ย่าน low ก็ประมาณนี้นะครับผมแล้วก็เสียงกลางนะครับผม กลางให้มาเยอะนะครับผม โอเคครับผมแล้วก็ย่านเสียงแหลมนะครับผม อัดสุดนะครับผม ครับผมแล้วก็ preset นะครับผมของตัว Channel Blue นะครับผม นี่เปิดสุดนะครับผม กับปิดสุด ครับก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับภาค EQ ของ Channel Blue นะครับผมคราวนี้เราจะลองใช้ gain ของ Channel Blue นะครับผม ครับ effect ระดับนี้นี่ก็คือเราเปิด gain มันน้อยๆเนี่ยมันเล่นเป็น overdrive ได้แล้วก็ อัดสุดดูนะครับผม ครับก็โอเคครับผมเสียงดีเลยครับผมสำหรับ Channel Blue นะครับผมใช้เป็น Overdrive ได้จริงนะครับผมเราจะลองเปิดไทยดูนะครับผม กลาง ตัวนี้แก๊กกลางนะครับผม แก๊กบนสุด เดี๋ยวกันนะครับผมเริ่มจากแก๊กล่างเมื่อกี้นะครับ แก๊กกลางนะครับผม อันนี้จะรู้สึกว่ามันมีความแตกต่างนะครับผม รู้สึกว่าย่านโลจะเพิ่มขึ้นมา ครับแก๊กกลางนี้โลจะเพิ่มขึ้นมานะครับแล้วก็แก๊กบนสุด เหมือนแก๊กบนเนี่ยเกณฑ์มันจะน้อยลงนะครับผมแล้วก็เพิ่มย่านไฮเข้ามานะครับ ครับก็ค่า toggle ตรงนี้มีผลกับเสียงนะครับผมก็ รุ่น Cherry Dirty Cherry เนี่ยปรับท้ายเนี่ยจะไม่ค่อยเห็นผลนะครับแต่รุ่น BE-OD เนี่ยปรับค่าท้ายตัวเนี้ย ก็มีความแตกต่างของเนื้อเสียงอย่างชัดเจนนะครับผม ก็เพื่อนๆก็ลองไปปรับให้เหมาะสมกับความต้องการของตัวเองนะครับผมแล้วคราวนี้เราจะไปดู Channel Green นะครับผม ไปแบบเร็วๆเลยนะครับผม ย่านเบส เสียงกลางนะครับผม เสียงแหลมนะครับผม ครับจะได้ครับผมแล้วก็ค่า presence นะครับผม นี้ผมปิดหมดนะครับผม สุดนะครับผม คราวนี้เรามาดูค่าเกณฑ์นะครับผมเริ่มจากปิด ก็เกณฑ์ก็เหลือๆนะครับผม คราวนี้เราจะมาลองปรับค่าไทยดูนะครับผมอันนี้มันเริ่มจากแก๊กแรกนะครับผมเราจะลองปรับผมจะลองปรับเราจะบอกไปในคลิปเลยนะครับ แก๊กที่2นะครับ ครับสำหรับค่าไทยของภาคChannel Green นะครับผมก็จะฟังออกยากนิดนึงนะครับผมก็เท่าที่ลอง ปรับดูเนี่ยลองเปลี่ยนดูเนี่ยก็จะ ฟังออกยากนะครับผมเพื่อนๆลองช่วยกันฟังนะครับผม แจ็ค1นะครับผม แจ็ค2แจ็ค3ครับก็จะฟังออกยากนะครับผมถ้าอยู่ใน Channel Blue เนี่ยจะ เห็นผลค่อนข้างแตกต่างนะครับผมลองดูนะครับผม ครับแต่ว่าใน Channel Green เนี่ยจะฟังยากนิดนึงครับ ครับสรุปเท่าที่ลองใช้ก็เป็นเอฟเฟกต์เสียงแตกที่น่าใช้ก้อนหนึ่งนะครับผมครับเพราะว่าตัวมันเองเนี่ยมันมีเป็น2 Channel นะครับผมแล้วก็เรียกว่าจบภาค Overdrive กับ Dist ได้เลยครับผม gain อยู่ เรื่องของเสียงเนี่ยก็อยู่ในเกณฑ์ที่ดีมากนะครับผมเท่าที่ลองเนี่ยใช้เป็น Overdrive ได้จริงๆแล้วก็ range ของ gain เนี่ยก็ค่อนข้างกว้างนะครับผมเวลาเราใช้งานเนี่ยเราก็จะสังเกตว่าเนี่ยเราเปิด อันนี้ผมจะเซตให้มันเป็น Overdrive ไปละกันก็คือเปิด gain on นะ แล้วเราก็จะ อัด gain สำหรับ channel บนนะครับผมเพื่อใช้มันเป็น dist ครับการใช้งานก็ค่อนข้างคล่องตัวเลยนะครับเพราะว่าอย่างที่บอกเลยว่ามันได้ทั้ง Overdrive แล้วก็ Distortion นะครับผมจบที่ก้อนเดียวเลยครับผม ถ้าคิดว่า ต้องการ Overdrive กับ Distortion ที่ อยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับผมว่าก้อนนี้มันก็โอเคนะครับเพราะว่า จบมันจบได้เลยจบได้ภาค Overdrive กับ Dist ได้จริงๆสำหรับผมนะครับถือว่าเสียงดีมากก้อนหนึ่งครับผมครับถ้าเพื่อนๆอยากให้ทำคลิปเสียงก้อนไหนก็อย่าลืมคอมเมนต์เข้ามานะครับผมวันนี้ต้องขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ